สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผม อาจารย์สุรพล ใบบริบาลกุลครับ เช้านี้เราอยู่ในพระธรรม 2 พงศาวดารบทที่ 31 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 8 ครับ
2 พงศาวดารบทที่ 31 ข้อ 2 ถึง 8
เฮเซคียาทรงแบ่งกองให้กับพวกปุโรหิตและคนเลวีโดยจัดเป็นกองกองตามหน้าที่ของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นปุโรหิตหรือคนเลวีเพื่อให้ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสารติบูชาให้ปรนนิบัติให้ถวายการขอบพระคุณและให้สรรเสริญที่ประตูพระวิหารของพระยาเวห์ส่วนของบริจาคจากทรัพย์สินส่วนพระองค์ของพระราชานั้นให้เป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวคือเครื่องบูชาเผาทั้งตัวสำหรับเวลาเช้าและเวลาเย็นและเครื่องบูชาเผาทั้งตัวสำหรับวันสะบาโตวันขึ้นหนึ่งค่ำและเทศกาลเลี้ยงตามกำหนดดังที่บันทึกไว้ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์และพระองค์ทรงบัญชาประชาชนผู้อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มให้บริจาคส่วนที่เป็นของปุโรหิตและของคนเลวีเพื่อเขาทั้งหลายจะได้อุทิศตัวเพื่อธรรมบัญญัติของพระยาเวห์พอพระบัญชากระจายออกไปประชาชนอิสราเอลก็บริจาคกันอย่างมากมายมีผลรุ่นแรกของข้าวเหล้าองุ่นใหม่น้ำมันมะกอกสดน้ำผึ้งและผลผลิตทุกอย่างจากไร่นาและพวกเขานำทศางของสิ่งของทุกชนิดมาอย่างมากมายประชาชนอิสราเอลและยูดาห์ผู้อาศัยอยู่ในเมืองต่างๆยูดาห์ก็นำทศางของวัวของแกะและของสิ่งบริสุทธิ์ที่มอบถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเขามาแล้ววางสุมไว้เป็นกองกองพวกเขาเริ่มต้นกองสุมในเดือนที่3และทำเสร็จในเดือนที่7เมื่อเฮเซคียาและพวกเจ้านายมาเห็นกองเหล่านั้นก็สรรเสริญพระยาเวห์และอวยพรอิสราเอลประชากรของพระองค์
ครับเมื่อ สีจิ้นผิงขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศจีนเนี่ยได้ประกาศนโยบายข้อหนึ่งออกมา คือสั่งให้ลูกๆของข้าราชการระดับสูงเนี่ยที่กำลังเรียนหนังสือในต่างประเทศ ให้เดินทางกลับมาเรียนที่ประเทศจีน ที่เป็นจุดที่น่าสนใจก็คือว่า ลูกของท่านประธานเองก็คือท่านประธานผู้นำสีจิ้นผิงนี้ก็ต้องกลับมาจากการเรียนที่ประเทศอังกฤษด้วยเช่นกัน กับผู้นำเวลาประกาศนโยบาย ได้เริ่มต้นทำเป็นแบบอย่างนั้น จะทำให้คนอื่นทำตามได้ง่ายขึ้น ในบทที่ 29 ในพระคัมภีร์เป็นต้นมาเป็นช่วงของการ เริ่มต้นการครองราชย์ของกษัตริย์เฮเสคียาที่พยายามจะฟื้นฟูประเทศฝ่ายวิญญาณเนี่ยให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากตกต่ำไป แล้วก็นำประชาชนให้กลับมาในทางของพระเจ้าครับในเช้าวันนี้เราจะดูว่ากษัตริย์เฮเสคียาทำอะไรบ้างนะที่จะนำประชาชนให้กลับมาในทางของพระเจ้า ข้อคิดอันที่1นี่ครับอยู่ในข้อที่2ถึงข้อที่3ผมใช้ชื่อว่าผู้นำต้องเป็นคนที่ริเริ่ม กับในสมัยกษัตริย์องค์ก่อนเนี่ย ไม่เอาพระเจ้า ทอดทิ้งพระเจ้า ทอดทิ้งกลุ่มปุโรหิตทำให้ปุโรหิตที่ทำหน้าที่ในพระวิหารนั้นต้องหนีไป ทำมาเลี้ยงชีพของตัวเองนะครับแต่เมื่อกษัตริย์เฮเสคียากลับมาเป็นเริ่มต้นมาเป็นกษัตริย์เริ่มปกครองก็เรียกกลุ่มปุโรหิตให้กลับมาดูแลพระวิหารอีกครั้งหนึ่ง กับในพระคัมภีร์บอกว่ากษัตริย์เฮเสคียาได้แบ่งกองให้กับพวกปุโรหิตคนเลวีโดยจัดเป็นกองกองตามหน้าที่ของแต่ละคน การจัดระเบียบใหม่เพื่อให้ปุโรหิต คนเลวีได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการดูแลพระวิหารของพระเจ้าในการถวายเครื่องสัตบูชาสันติบูชาเช้าเย็นตามที่ได้กำหนดไว้ ในพระธรรมของพระเจ้าว่า ต้องทำแบบนี้นะตามเวลาที่พระเจ้าทรงสั่งไว้ กับปุโรหิตก็เริ่มกลับมาทำหน้าที่ใหม่ครั้งหนึ่ง เฮเสคียาได้ฟื้นฟูและการจัดระเบียบใหม่ ตามที่กษัตริย์ดาวิดเคยวางระบบไว้แล้วว่าให้ปุโรหิตทำหน้าที่แบบนี้ให้เลวีทำหน้าที่ของตนแบบนี้ตามกองที่ได้กำหนดไว้ ครับโดย เฮเสคียาได้เรียกประชาชนได้กลับมาถวายสิบลดเพื่อเลี้ยงดูปุโรหิตและคนเลวีให้กลับมาดูแลในระบบ หน้าที่ในพระวิหารอีกครั้งหนึ่ง ครับในหน่วยงานหลายๆแห่งเนี่ย เวลาทำงานเป็นนานๆหน้าที่ความรับผิดชอบของกรรมการแต่ละคนอาจจะเริ่มหย่อนยานไปนะก็จำเป็นที่จะมีการทบทวนการจัดระเบียบใหม่การกระตุ้นใหม่เพื่อให้แต่ละคนนั้นหันกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะเห็นตัวอย่างตรงนี้เรื่องของผู้นำ ลงมือจัดระบบงานครับไม่เพียงแต่กษัตริย์เฮเสคียาจะสั่งการ ครับแต่ในงานทุกอย่างเนี่ยมันมีต้นทุน กษัตริย์เฮเสคียานั้นได้ทำเป็นตัวอย่างในพระคัมภีร์ได้เขียนบอกว่า ในการถวายทรัพย์สินส่วนพระองค์แทนที่จะใช้ทรัพย์ของแผ่นดินแต่เฮเสคียานั้นกลับใช้ทรัพย์สินส่วนของพระองค์ในการถวาย เรียกว่าเป็น กองแรกหรือการเริ่มต้นนะถวายเป็นตัวอย่างหรือถวายเป็นนำร่องให้คนอื่น ครับคนที่เป็นพี่เลี้ยงก็ดีหรือผู้นำศิษยาภิบาล ถ้าเราจะได้ใจคน ก็คือต้องสอนด้วยชีวิตที่ยอมจ่ายจากชีวิตของตัวเองเพื่องานก่อนนะครับการทำเป็นตัวอย่างเนี่ย มันคือการสอนด้วยชีวิตมากกว่าแค่สอนด้วยปาก การสอนแบบนี้ทำให้สมาชิกหรือน้องเลี้ยง จะมองเห็นแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างต่อไปข้อคิดอันที่2ครับหนุนใจให้คนอื่นทำตามอยู่ข้อที่4ข้อที่5กับชีวิตของผู้นำ ไม่ใช่เพียงแค่สอน ลงมือทำแต่ต้องชักจูงให้คนอื่นทำตามด้วย ในพระคัมภีร์ใช้ว่าทรงบัญชา ก็คือสั่งเลยครับเป็นคำสั่งออกมาให้ประชาชนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม บริจาคถวาย10 ลดเพื่อ ให้กับบุโรหิตในการเลี้ยงดูนะครับแท้จริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ เรื่องการถวายทัศางก็ดีการถวายพืชผลแรกก็ดีเป็นเรื่องที่สั่งเอาไว้ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติอยู่ก่อนแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยนานๆประชาชนไม่ทำ ก็เลยละเลยจึงทำให้กลุ่มบุโรหิตไม่สามารถอยู่ทำหน้าที่ได้เพราะไม่มีคนเลี้ยงดู นะ นี่คือข้อเรียกร้องใหม่ให้ประชาชนกลับมาถวายเพื่อการเลี้ยงดูครับเราควรจะถวายอย่าง10 ลดอย่างสัตย์ซื่อเพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูคนของพระเจ้าเพื่อให้คนของพระเจ้านั้นดูแลงานของพระเจ้า ครับกษัตริย์เฮเซคียาไม่ใช่เพียงแต่แค่สั่งอย่างเดียวนะครับ เขาได้ชี้ให้เห็นว่า อะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะก็คือชี้ให้เห็นว่าการถวาย ให้กับของประชาชนที่มีบุโรหิตนั้นเพื่อให้บุโรหิตและคนเลวีทำหน้าที่รับใช้พระเจ้าในพระวิหารนะครับ เหมือนสมาชิกผู้เชื่อที่ต้องทำหน้าที่ในการถวายเพื่องานของพระเจ้า เขาว่าใช้คำว่าเพื่อให้คนที่ถูกเรียกมาเพื่อรับใช้จะสามารถทำหน้าที่ในคริสตจักรได้อย่างเต็มที่ ข้อคิดสุดท้ายครับ ในพระคัมภีร์ผมใช้ชื่อว่าเกิดผลเกินคาดอยู่ในข้อที่6ถึงข้อที่8ภาพของการตั้งใจทำงาน พระเจ้าด้วยความจริงใจชีวิตออกมาเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นการเริ่มต้นเป็นภาพที่ทรงพลังนะครับทำให้คน ติดตามทำให้คนอยากจะร่วมในการรับใช้ด้วยในพระคัมภีร์จะบอกว่าประชาชนถวายเกินคาด ภาพในอดีตนะครับ ชีวิตที่ไม่ดีฝ่ายวิญญาณ ก็ทำให้คนไม่ถวาย ส่วนคนที่ถวายก็ หรือมีใจที่ถวายก็อาจจะเงียบเพราะบรรยากาศไม่ดีไม่มีใครทำกัน แต่พอมีบรรยากาศฝ่ายวิญญาณหรือผู้นำเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นเป็นตัวอย่าง คนที่สนใจคนที่พอจะมีเชื้ออยู่แล้วหรือคนที่มีใจอยู่แล้วก็จะเปิดตัวเองร่วมในการรับใช้ เพราะในพระคัมภีร์บอกว่าพอพระบัญชากระจายออกไปประชาชนอิสราเอลก็บริจาคกันอย่างมากมาย ครับมีผลรุ่นแรกของข้าวเหล้าองุ่นใหม่มะกอกสดน้ำผึ้ง ก็คือของใช้ของกินทั้งหมดที่พระเจ้าอวยพร เราเห็นถึงการตอบสนองของประชาชนครับว่าได้ถวายอย่างเต็มใจมากกว่าที่คิดตามที่กษัตริย์ได้แนะนำคือใช้คำว่ามากจนเหลือล้น ถ้ามีคนลงในคลิปรายการวันขอบคุณพระเจ้านะครับผมเห็นดูแล้วก็ประทับใจนะเขาถ่ายดูให้ดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นชนเผ่าที่ทางภาคเหนือเวลาเขาจัดรายการวันขอบคุณพระเจ้า สมาชิกแต่ละคนเนี่ยจะแบก เป็นตะกร้าที่อยู่ข้างหลังนะครับแบกพืชผลมาถวายเป็นขบวนยาวทีเดียวนะครับเห็นแล้วประทับใจครับเดินมาแต่ละคนก็มีของกินที่ปลูก น้ำผึ้งไก่ ตลอดจนพืชผักต่างๆเนี่ยมาถวายกับพระเจ้านะครับครับเป็นภาพที่ดีเป็นภาพที่ดูแล้ว โอ้ให้กำลังใจดีมากว่าเขาถวายให้กับคริสตจักรถวายให้กับคนของพระเจ้าเพื่อคนของพระเจ้าจะใช้ในการดูแล บริโภคในการเลี้ยงดูคนนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราเห็นถึงตัวอย่างนะครับของกษัตริย์เฮเสคียาคือเขามีการติดตามผลด้วย ก็ไม่ใช่มาคนเดียวนะครับงานบริหารที่ดีย่อมมีการติดตามผลตามมา กษัตริย์เฮเสคียามาจับเจ้านายเพื่อจะมาดูจริงๆว่าเป็นยังไงบ้าง บุโรหิตได้ของครบไหมมากพอไหมซึ่งตรงตามเป้าที่ใช้พระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นกองสุมก็แปลว่ามากมายจริงๆ เขาสรรเสริญพระเจ้า ครับกษัตริย์เฮเสคียาได้เห็นสิ่งเหล่านี้ก็สรรเสริญพระเจ้าก็สรรเสริญพระเจ้าเพราะอะไรเพราะประชาชนได้เชื่อฟังที่ทำตาม เพราะประชาชนรักพระเจ้าเพราะประชาชนถวายมากกว่าที่คิดครับเวลาเราเห็นสมาชิกเชื่อฟังพระเจ้า เวลาเราเห็นน้องเลี้ยงอ่านพระคัมภีร์เราก็ชื่นใจครับเราขอบคุณพระเจ้าว่าน้องเลี้ยงเราได้รักพระเจ้า ได้ทำตามในสิ่งที่เราได้สอน ให้เรามีใจขอบคุณพระเจ้าเสมอนะเมื่อเราเห็นคนที่เชื่อฟังพระเจ้าและทำตามคำสอนของพระองค์ครับไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำในคริสตจักร เป็นผู้ปกครองหรือมัคคนายกหรือเป็นเพียงแค่พี่เลี้ยง ที่เลี้ยงดูผู้เชื่อใหม่ ถ้าเราอยากให้สมาชิกหรือน้องเลี้ยงเราทำตามพระคัมภีร์ ครับขอให้เราได้แสดงชีวิตตามที่เราเชื่อออกมาก่อน ออกมาเป็นแบบอย่างให้คนอื่นเห็น แล้ว สมาชิก จะเดินตามในคำสอนของเรา ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับชีวิตของเฮเสคียา ที่ได้เป็นตัวอย่างที่ดี ในการเป็นผู้นำ ในการเริ่มต้นทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็น และหนุนใจให้คนอื่นทำตามคือการถวายเพื่อจะใช้ในการเลี้ยงดูบุโรหิตคนเลวีเพื่อคนเหล่านี้จะได้ถวายตัวเองดูแลพระวิหาร ของพระเจ้าตามที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเขาให้ทำหน้าที่นี้เช่นเดียวกันครับให้เราทั้งหลายมีใจหัวใจแห่งการถวายในการเลี้ยงดูผู้รับใช้ของพระเจ้าเพื่อให้คนของพระเจ้าจะทำหน้าที่ในการดูแลงานของพระเจ้าตามที่ควรจะเป็น อธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน